ตามไปดูคนกินหมูกระทะบ้านสวนบนดอยนะคะ นี่ค่ะ ตามไปดูนะคะ ขับรถมาจากกำแพงเพชรเพื่อมากินหมูกระทะที่นี่นะคะ เพราะอากาศที่นี่ประมาณ 24 องศานะคะ ไม่ร้อนมาก ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว หรือถ้าเย็นจริงๆก็ประมาณ 20 องศานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกลูกหม่อนไว้ด้วยนะคะ เอามาทำสาโทกินเล่นกัน นี่ค่ะ ขับรถมาเพื่อมากินหมูกระทะ นี่ค่ะ กินหมูกระทะบ้านสวนนะคะ นี่มีไวน์ด้วยนะคะ ไวน์จากลูกหม่อน อร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูกระทะร้อนๆนะคะ อากาศก็ดีด้วย มีของฝากด้วยนะคะ นี่ค่ะ ของฝากจากระยองนะคะ
ไวน์ทำเองค่ะ
ไม่เท่าไหร่ 1,200 เองนะคะ
ไวน์ทำเองนะคะ
ไวน์ลูกหม่อนที่เราปลูกตะกี้ก็ทำเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านสวนนะคะ กินง่ายๆ แล้วก็มีแขกไม่รับเชิญด้วยนะคะ เขามานั่งกินกับเรานะคะ นี่ค่ะ นี่เรามีน้ำประปาภูเขาด้วยนะคะ ไหลทั้งปีค่ะ นี่น้ำประปาภูเขานะคะ ไหลทั้งปีเลย ไม่ต้องเสียค่าน้ำเลยนะคะ น้ำใสแจ๋วเห็นไหมคะ สะอาดด้วย ตอนนี้ก็เริ่มปลูกอะโวคาโดนะคะ ปลูกไว้เนาะ เพราะว่าชอบกินนะคะ นี่เรามีมะละกอตำส้มตำด้วยนะคะ นี่ใกล้ห้องพักเรานะคะ คือไม่หรูหราแต่ก็มีความสุขค่ะ ไม่หรูไม่หรานะคะ แต่บรรยากาศได้ บรรยากาศเย็นด้วยนะคะ สบายเลย นี่ค่ะ นี่เรามีเพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนนะคะ นี่คุณมอมแมม คุณมุตตี้ แล้วก็คุณวาวานะคะ นี่ค่ะ อร่อย
สีสวย
หมูกระทะหมูกระทะ หมูกระทะบ้านสวนบนดอยนะคะ อากาศได้ บรรยากาศได้ จิบไวน์เย็นๆไปด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ